สวัสดีค่ะ หากจะพูดถึงทีมฝีพายเยาวชนที่อยู่ในระดับหน้าของเมืองไทยนะคะ จะต้องมีชื่อของทีมฝีพายเยาวชนจากจังหวัดนนทบุรีแน่นอนนะคะ เพราะว่าได้รับการสนับสนุนทั้งเรื่องงบประมาณจากเงินเดือนการฝึกซ้อมรวมถึงการศึกษานะคะทำให้ทีมดาวรุ่งกลุ่มนี้นะคะกวาดรางวัลมาแล้วอย่างมากมายทั้งในระดับในประเทศและก็ต่างประเทศนะคะ ติดตามได้จากคุณพรชนกฉลาดแย้มค่ะ
หลังเลิกเรียนของทุกๆวันเด็กๆและเยาวชนทั้งชายหญิงภายใต้ชื่อทีมหนุ่มเมืองนนท์และสาวเมืองนนท์กลุ่มนี้จะต้องมารวมตัวกันฝึกซ้อมพายเรือที่คลองอ้อมนนทบุรีเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันรายการต่างๆอย่างแข็งขันไม่แพ้นักกีฬารุ่นใหญ่เลยทีเดียว โดยแม้จะมาจากหลายชุมชนหลายจังหวัดทั่วทุกภาคแต่ทุกคนมีจุดมุ่งหมายเดียวกันนั่นก็คือทำผลงานให้ดีเพื่อทีมเพื่อครอบครัวและเพื่ออนาคต
แต่ก่อนเราเล่นอะไรคะ
แต่ก่อนก็เล่นกีฬาฟุตบอลค่ะ
เอาเหรอแล้วพอมาพายเรือแล้วลืมฟุตบอลเลย
ลืมแล้วค่ะ
มันดีวะยังไงคะ
ก็มีโอกาสติดทีมชาติมากกว่าค่ะ
เวลาได้แชมป์มาแล้วเป็นไง
ก็ ภาคภูมิใจกับสิ่งที่ได้นะคะ มันก็คุ้มกับที่เราเหนื่อย
อืม
คุ้มกับที่เรายอมแลกกับเหงื่อ
เป้าหมายต่อไปของเรา
ก็อยากติดทีมชาติค่ะ คัดทีมชาติ ให้ติด
ก็ชอบครับอยู่บ้านก็พายเรือ
อืมาจากที่ไหนคะเรา
สุรินทร์ครับ
พอมาแล้วเป็นยังไงพอมารวมทีม
ก็สนุกครับมีเพื่อนเยอะ
อืมแล้วมันได้ประโยชน์อะไรอีก
ก็ได้ไปต่างจังหวัดก็ได้ไปเที่ยวด้วยไปต่างประเทศอย่างเงี้ยครับ
อืม
ได้ เหรียญกีฬาเยาวชนแห่งชาติครับ
อืม เป้าหมายต่อไปของเรา
คัดทีมชาติครับ
อืม
สปรินท์เต็มร้อยเลย
นอกจากการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติกีฬาแห่งชาติรายการชิงแชมป์ประเทศไทยรวมทั้งเรือยาวประเพณีที่พวกเขาต่างคว้ารางวัลมาแล้วนับไม่ถ้วน ถ้วยรางวัล6ใบจากการแข่งขันเรือยาวสากลหรือเรือยาวมังกรนานาชาติรายการฮ่องกง International Dragon Boat Race 2015 ที่เขตปกครองพิเศษฮ่องกงเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาคือผลงานล่าสุดที่การันตีความสามารถของน้องๆกลุ่มนี้ ซึ่งความสำเร็จที่เกิดขึ้นนอกจากความตั้งใจของทุกคนแล้วปัจจัยสำคัญยังมาจากแรงสนับสนุนของเทศบาลนครนนทบุรีที่ให้ทั้งที่พักทั้งอาหารทั้งเงินเดือนรวมทั้งให้ศึกษาฟรีที่โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 พร้อมทำ MOU กับหลายมหาวิทยาลัยเพื่อรองรับนักกีฬาเหล่านี้ในระดับอุดมศึกษาอีกด้วย
เด็กๆกลุ่มนี้
เป้าหมายนะครับก็คงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆพวกนี้นะครับก็จะไปต่อยอดเป็นทีมชาติและโดยเฉพาะยิ่งนะครับ นอกจากเป็นนักกีฬาทีมชาติแล้วเมื่อจบ ชั้นมัธยม 6 แล้วที่เราส่งเสริมไปแล้วเนี่ยทางมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยก็ยังทำ MOU กับทางเทศบาลไม่ว่าจะเป็นม.เกษตรศาสตร์ม.มหิดลนะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ธุรกิจบัณฑิตด้วยนะครับม.ราชภัฏที่ต่างๆเนี่ยจุดต่างๆเนี่ยจะเห็นได้ว่า มันเป็นโอกาสของเด็กและเยาวชนเรานะครับที่เขาจะได้ใฝ่เล่นกีฬาด้วยศึกษาด้วย
มีอยู่2-3ทีมครับแนวหน้านะครับ หนึ่งในนั้นก็คือ ไอ้หนุ่มเมืองนนท์นะครับสาวเมืองนนท์นะครับ
พอใจแค่ไหนกับผลงานของลูกทีม
พอใจมากเลยครับช่วงนี้กำลัง พัฒนาฝีพายขึ้นครับ เอาท่าพายของทีมชาติมาใช้ครับตอนนี้กำลังเริ่มปรับนะครับ รู้สึกภูมิใจครับดีใจกับเขาที่ประสบผลสำเร็จนะครับ
การแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 28 ที่สิงคโปร์เมื่อเดือนก่อน รวมทั้งการแข่งขันเรือยาวสากลชิงแชมป์โลกที่แคนาดาที่จะเปิดฉากขึ้นในสัปดาห์หน้า มีน้องๆจากทีมนนทบุรีติดทีมชาติถึง 3 คน ซึ่งถือเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬาคนอื่นๆในทีม ที่จะพัฒนาฝีมือเพื่อก้าวไปเป็นตัวแทนประเทศไทยในอนาคตต่อไป พรชนกฉลาดแย้ม ThaiPBS รายงาน